สำหรับตัว Casetify เนี่ย จะว่าติดง่ายก็ง่าย จะว่าติดยากก็ยาก คือความง่ายก็คือมันติดแป๊บเดียวแหละค่ะก็เสร็จแล้วแต่ความยากก็คือ
You show up thirsty, staring at me.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พี่ภัคฟิล์มกูรู้ วันนี้นะคะเราจะมาติดฟิล์ม Casetify กันค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวจะให้รู้ให้หมดเลยว่า Casetify เนี่ย มีหน้าตาที่ฟิล์มเราจะติดกี่แบบนะคะ แล้วติดออกมาแล้วสวยไหมควรติดรึเปล่า ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาติดกันที่ Casetify ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยถ้าลูกค้าใช้นะคะ ถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยให้เลือกเป็นกล้องมุมโค้งนะคะ ตัวฟิล์มสำหรับ Casetify นะหลักๆเลยนะตอนนี้จะเป็นตัวที่แบบกล้องตรง ซึ่งใช้กับ Casetify รุ่นแบบนี้ และอีกชนิดหนึ่งก็คือกล้องโค้งนะคะ ซึ่งใช้กับ Casetify ชนิดแบบนี้ที่เป็นหน้ากล้องอย่างนี้มีความเว้าอย่างนี้นะคะ อ่ะให้ขึ้นรูปให้ดู แบบฟิล์มจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเอาแบบฟิล์มมาให้ดูแบบนี้คือกล้องโค้งเห็นชัดเจนเลย แบบนี้คือกล้องตรง แล้วถ้าซื้อแบบกล้องตรงไปติดกับตัวที่ควรจะติดกล้องโค้ง น้องก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะมีความเหลือเว้าเยอะนะคะ เหลือออกมาเยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้แบบนี้ให้ติดแบบกล้องโค้งเขาก็จะมีความ พอดีเลย เดี๋ยวเรามาติดกันให้ดูค่ะ
มาดูกันที่ขั้นตอนการติดกันค่ะ ให้เราเช็คให้ดีนะคะว่าบนเคสของเราไม่มีฝุ่นไม่มีคราบอะไรแล้ว และหลังจากนั้นให้เราบิฟิล์มออกจากแผ่นและทาบลงไปได้เลยค่ะ ก็ให้เราเนี่ยทาบให้ตรงเลยนะคะ เพราะว่าเคสกับแผ่นฟิล์มด้วยความเป็นพลาสติกพลาสติกเวลายกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ จะค่อนข้างเหนียวนิดนึงนะ ให้เราค่อยๆ แล้วก็ทำการยกและรีดได้เลยค่ะการรีดเนี่ยสำหรับ Casetify แล้วอาจจะยกซ่อมได้ยากเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเคสกับฟิล์มเขาเป็นพลาสติกกับพลาสติกค่อนข้างจะให้ความเหนียวนะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วก็ให้เราดึง layer บนออกได้เลยค่ะสำหรับฟิล์ม hydrogel ตัวนี้สามารถติดกับเคสที่เป็น MagSafe และ Casetify MagSafe ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือ ฟิล์มที่เราติดลงบน Casetify เรียบร้อยแล้ว ก็จะสังเกตเห็นว่าเขาเนี่ยจะแนบนวลไปกับเครื่องเลย โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้ามักจะนิยมติดเป็นฟิล์มแบบใสลงบน Casetify นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไปแบบบดบัง drop ลายอะไรของเขานะคะ ก็พี่ภัคก็แนะนำเป็นแบบใสแหละ เพราะมันติดออกมาแล้วสวยเงาฉ่ำ gloss เลยค่ะ ส่วนถ้าคนที่เป็นเคสที่มีลอยเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบสมบุกสมบันลุยๆหน่อยก็ติดแบบด้านก็สวยเช่นกันค่ะ และถ้าถามว่า ถ้าผมถ้าหนูไม่ได้ใช้ Casetify ล่ะ สามารถติดฟิล์มบนเคสได้ไหม ก็สามารถเช่นกันค่ะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ซื้อไปติดเองที่บ้านนะ พี่ภัคก็แนะนำให้เลือกที่เป็นแบบกล้องเว้านะคะ แล้วก็อาจจะต้องเอาไปตัดแต่งที่บริเวณมุมกล้องหรือขอบข้างๆอีกนิดนึงนะคะ ก็สามารถติดได้เช่นกันค่ะ และข้อควรระวังเลยนะคะ เวลาติดเนี่ยเนื่องด้วยตัวพลาสติกของเคสเนี่ยแทบจะทุกยี่ห้อเลย Casetify และยี่ห้ออื่นเนี่ย เขาเป็นมีความพลาสติกอะที่ไม่ใช่กระจกที่ไม่ใช่วัสดุของโทรศัพท์มือถืออะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราติดฟิล์มลงไปแล้ว ยากต่อการยกขึ้นมาแก้นะคะ ตอนติดเนี่ยพี่ภัคแนะนำให้เก็บฝุ่นให้ดีให้ละเอียดเลยนะคะ ดูให้ดีอย่าให้มีฝุ่นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ทาบให้ตรงแล้วก็รีดลงไปค่ะ ถ้าเจอแบบ bubble หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้อง worry ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ข้ามคืนเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหายไปเอง แต่ถ้า มันเป็นฟองเยอะๆมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทิ้งไว้ สองสาม วันเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหายไปค่ะ ไม่ไม่ต้องกังวลนะ เวลาติดก็คือนั่งให้ไกลจากพัดลมให้ห่างจากลมแอร์นะ ก็จะติดออกมาสวยค่ะสำหรับตัว Casetify เนี่ยจะว่าติดง่ายก็ง่าย จะว่าติดยากก็ยาก คือความง่ายก็คือมันติดแป๊บเดียวแหละค่ะก็เสร็จแล้วแต่ความยากก็คือเราจะต้องเก็บรายละเอียดให้ดีหน่อยเรื่องฝุ่นเรื่องอะไร นอกนั้นไม่มีปัญหาค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือการติดฟิล์มบน Casetify ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถแวะมาที่ร้านพี่ภัคได้นะ เอาเคสมาเลย เดี๋ยวเราบริการติดให้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เช่นกันนะคะ และพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมาฟิล์มกูรู้อะไร อย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ร้านพี่ภัคตั้งอยู่ที่อำเภอหัวหินห้างหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจนะคะ ชั้น สาม โซน ไอ ที ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเห็นโซน ไอ ที ถ้ามองมาจากโรงหนังนะ เห็นโซน ไอ ที เลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ จะอยู่เยื้องๆกับเจมาร์ทตรงข้ามกับช็อป Oppo ค่ะ หรือถ้าสนใจฟิล์มตัวไหนสามารถ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะ